รู้จักเขาส่วนตัวด้วยนะฮะ
อ๋อ
แต่ว่าถึงไม่รู้จักเขาเนี่ย ผมว่านาดาลเนี่ย เขามีลีลาการเล่นเทนนิสที่ ถ้าถ้าถามว่าดูเทนนิสเทนนิสเล่นยังไงเทนนิสเป็นยังไงเทนนิสสนุกยังไงให้ดูนาดาลแล้วจะได้คำตอบนาดาลนี่นะ เขาเป็นนักสู้ นะถ้าที่ดูนะ แล้วเขาเก็บทุกช็อต
ค่ะ
ทุกคะแนนมีความหมายลีลาการเล่นของเขาเนี่ยดุดันเหมือนกับกระทิงจากสเปน
โอ
นะดุดันทุกลูกทุกตีเขาตีด้วยเหงื่อเขาสู้ด้วยใจ
้
แล้วเขาไม่เคยท้อถอยแล้วนาดาลเนี่ย ไม่เคยหัวเสียกับกรรมการแล้วนาดาลเขาเป็นคนที่แบบนิสัยดีด้วยแล้วเขามาเมืองไทยนะครับเขาช่วยมาโปรโมทเมืองไทยสองครั้งนะเขามาอยู่หัวหินนี่นะเขาน่ารักขนาดไหนเนี่ย
ค่ะ อ่า ค่ะ
เขามีเพื่อนนักเรียนเด็กๆสมัยเด็กๆนาดาลไม่รวยเขาอยากเป็นนักฟุตบอลแต่ไม่ได้เป็นนักฟุตบอลแล้วมาเป็นนักเทนนิสพอเขารวยเนี่ยเขาไม่เคยลืมเพื่อนนะเขามาหัวหินเขาชวนเพื่อนเข้ามายี่สิบกว่าคน
ค่ะ อืม
แล้วนาดาวออกตังค์ให้หมดเลย
ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วนาดาวมาพักที่นี่อาทิตย์หนึ่งหัวหินกลางคืนเนี่ยทุกกลางคืนเนี่ยนาดาวจะออกไปตกปลาหมึกที่หาดหัวหิน
ค่ะ
ออกไปเที่ยงคืนกลับมาตีสี่แล้วหิ้วปลาหมึกกลับมาเสร็จแล้วก็มาเรียกเชฟโรงแรมมาทำกับข้าวให้เขากิน
มาทำให้หน่อยคุกให้หน่อย
พอตอนเช้าตื่นมานาดาวก็ไปเตะไปเตะฟุตบอลริมหาด
ค่ะ
นาดาวทำอย่างนี้ทุกวันเลยไม่ได้ซ้อมเทนนิสพอกลับไปแข่งเลยตกรอบ
โอ้
ด้วยความสุขที่เขาอยู่กับเพื่อนแล้วก็ความงดงามของเมืองหัวหินวัฒนธรรมการเป็น fishing village เขาสนุกมากเราก็ยังพูดกันเลยเนี่ยเพราะว่าเราต้อนรับเขาดีเกินไปเขาสนุกไปคือเขาเป็นคนน่ารักมากแล้วเข้ามาครั้งก็กลับมา back to Thailand กลับมาแข่งกันโนวัคโจโควิชตอนนั้นเนี่ยเศรษฐกิจเราไม่ค่อยดีไง
ค่ะ
เราก็เลยชวนนาดาวเขาติดต่อก็บอกนาดาว you ช่วยกลับมาเล่นเมืองไทยได้ไหม invitation
ประมาณ
เขาก็มาแล้วเราเรียกคำว่า back to Thailand คำว่า back to หมายความสองอย่าง โนวัคโจโควิชกับนาดาวกลับมาเล่นเทนนิสที่เมืองไทยสอง back to Thailand กลับมาประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งนักลงทุนมีความเชื่อมั่นอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่าเนี่ย
งั้นเขาเขาเขามีมุมอะไรหลายๆอย่างที่เขาให้ให้เขาน่ารักอ่ะเขาช่วยช่วยเหลือประเทศไทย
ค่ะ ค่ะเห็นภาพชัดเจนกีฬาช่วยประชาสัมพันธ์ประเทศของเราได้อีกแนวทางหนึงคุณสุวัฒน์เห็นลูกเทนนิสลูกเนี้ยถือในมือตลอดเวลาเลยขอเป็นที่ระลึกสำหรับรายการคนหลังข่าวได้ไหมคะ
ได้เลยครับแต่จะต้องมีลายเซ็นนะ
ถูกต้อง
<laughs>
ดาดาดา
ได้เลยได้เลย
ดาเราพกมา
ถึงจะไม่ได้เป็น top สิบของโลกนี่อันดับหมื่นกว่าก็มีคนขอลายเซ็นนะเนี่ย
เยอะค่ะเยอะต้องมีคนอยากได้มากแน่ๆเลยอ่ะแต่อุบไว้ก่อนนะว่านาจะเก็บไว้เองหรือว่าจะให้คุณผู้ชม <laughs> นี่ค่ะ
ดีกว่าน่าจะตัวย่อ
ค่ะ ได้เซ็นบ่อยไหมอ่ะ S สี่
เอส แอล
อ๋อ เอส แอล อ๋อลิปตาพันลบ
สุวัฒน์ลิปตาพัลลภ
อืมทุกทีต้องเป็นแบบว่าสปอร์ตแมน
อ่าสปอร์ตแมน เอส แอล
ใช่ใช่สปอร์ตแมน เอส แอลขอบพระคุณค่ะคุณสุวัสดิ์ค่ะ
เอส แอล
นี่ มีลายเซ็นของคุณสุวัสด์ด้วย เอส แอล จะเก็บไว้เองหรือว่าจะให้คุณผู้ชมทางบ้านต้องรอติดตามกันในโอกาสต่อไปแต่เมื่อสักครู่นี้ที่คุยกันในเรื่องไลฟ์สไตล์ของคุณสุวัสด์เนี่ยให้อะไรเราได้หลายอย่างโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะกีฬาช่วยได้หลายอย่างนะนอกเหนือจากจะพัฒนาเรายังช่วยพัฒนาชาติด้วยแล้วก็ในช่วงนี้เนี่ยเรายังคงคาดหวังกีฬาจะดึงเม็ดเงินจากต่างประเทศเข้ามาได้จะเป็นการประชาสัมพันธ์ให้การท่องเที่ยวของเราฟื้นตัวขึ้นหมดเวลาของรายการคนหลังข่าวแล้วนะคะคุณสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภดิฉันณัชชาวีวานิชสุรางและทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ